ในค่ำคืนนี้นะครับ ก่อนที่เฟดจะประกาศเนาะในคืนนี้นะครับตีหนึ่งครึ่งนะครับ ก็ต้องจับตาดูดีๆนะครับ ตอนนี้มี สอง แนวโน้มนะครับ BTC เนาะอ่าตอนนี้ยังอยู่ในกรอบของสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าเบรกขึ้นนะครับจะขึ้นไปถึง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะโดยประมาณนะอ่าถ้าเบรกลงอาจจะตกมาที่ประมาณ หมื่นเก้าพันแปดร้อย หรือว่า หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับเนาะก็คือ สาม โซนเนี่ยผมให้จับตาดูเลยนะ โซนที่ประมาณ สองหมื่น แล้วก็ หมื่นเก้าพันแปดร้อย แล้วก็ หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับไม่ควรหลุดนะครับเนาะเพราะว่าอ่าถ้ายังไม่หลุดนะครับมันจะเป็นขาขึ้นได้อยู่นะครับเนาะเพราะว่าตรงนี้ยังมี อี เอ็ม เอ สองร้อย ที่คอยรับอยู่นะครับเนาะก็ยังสามารถที่จะเป็นขาขึ้นได้อยู่ <coughs> แต่ถ้าหลุดแล้วเนี่ยถ้าหลุดที่ หมื่นเก้าพันแปดร้อย แล้วมันอาจจะค่อนข้างเสียทรงขาขึ้นนะครับเนาะตอนนี้ก็ต้องจับตาดูให้ดีนะ ว่าจะยังไง ก็ตอนนี้เหมือนเอ่อทั่วโลกเขาก็รู้เป็นในๆนะครับเนาะว่ายังไงเฟดก็ต้องขึ้นอย่างน้อย ศูนย์จุดเจ็ดห้า แน่นอนขึ้นไปไม่มีต่ำกว่านี้ แล้วก็แต่ถ้าจะขึ้นถึงหนึ่งเลยอ่ะมันก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจยับเศรษฐกิจพังได้นะครับเนาะถ้าขึ้นดอกเบี้ยเยอะเกินไปนะครับ เอะส่วนมาดูที่ ดี เอ็กซ์ วาย ตอนนี้มันก็เบรกแล้วนะใน time frame day เนี่ยมันถือว่าเบรกหลุดมาละ อ่า ตรงนี้แล้วก็สังเกต อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ขึ้นมาแตะนะแต่ยังไม่ตัดขึ้นนะครับอ่าก็ เหมือนตอนนี้ก็คือ จะค่อนข้างปักหัวลงด้วยซ้ำนะครับเนาะสำหรับ อาร์ เอส ไอ ในส่วนของ time frame day แต่เราก็มีแนวนี้ที่มันอาจจะขึ้นไปสัมผัสได้ ถ้าไม่ผ่านก็จะได้ลงนะครับสำหรับในส่วนของดอลลาร์นะครับเนาะอ่าเพราะว่าตอนนี้วิ่งเป็น channel ของ bull flag เนาะก็ตรงนี้อาจจะขึ้นไปเจอกันได้ แล้วก็อาจจะลงมาก็ได้เนาะในช่วงที่ใกล้ประกาศก็ต้องระวังนะครับการลากขึ้นเนาะถ้าดอลลาร์มันลากขึ้นมาตรงนี้ BTC ก็อาจจะลงไปก่อน แล้วก็ค่อยอาจจะทิ้งเป็นไส้แล้วก็กลับขึ้นมานะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ระวังความผันผวนไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่าการลากมันค่อนข้างรุนแรงมากนะครับเนาะก็ผมก็เป็นห่วงนะครับเนาะก็เดี๋ยว โอเคนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ผมได้เป็น partner กับทาง Bybit นะครับเนาะเป็น Exchange สำหรับเทรดนะครับเนาะก็ใครที่ยังไม่มีก็สามารถสมัครได้นะครับ แล้วใครที่สมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับ ก็สามารถได้เข้ากลุ่มนะครับ ก็โดยที่ใครที่สมัครเสร็จนะครับ ก็ให้ยืนยัน เค วาย ซี Level หนึ่ง แล้วก็เขียนเลข ยู ไอ ดี ไว้ที่หลังชื่อนะครับ ก่อนที่จะเข้ากลุ่มนะครับเนาะก็เพื่อจะได้รู้ว่าเวลามีกิจกรรมมีรางวัลเราจะได้รู้ว่าใครเป็นผู้ที่สมัครแล้วก็เข้าร่วมกับ community ของช่องผมนะครับเนาะ Sniper Shot Crypto Crypto นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังมีตอนนี้กิจกรรมของ Bybit นะครับมีการแข่งเทรดฟิวเจอร์นะครับใครไม่มีบัญชีก็รีบไปเปิดได้นะเนาะก็แข่งถึงวันที่ สิบเอ็ด นะครับเนาะรางวัลรายวันนะครับ มูลค่า ห้าพัน ยู เอส ดี ที เลยนะครับเนาะใครที่มีความสามารถมีความเก่งก็สามารถมาเข้าร่วมได้นะครับเนาะ อ่าแล้วก็ยังมีกิจกรรม Dog Week ครับในช่วงนี้ครับถึงวันที่ เจ็ดนะใครเทรด ลุ้นรับ ห้าสิบ ยู เอส ดี ที นะครับโดยจะต้องมีบัญชี Bybit ก่อนนะก็สมัครผ่านที่ลิงก์ผมแล้วก็เข้ากลุ่มผมแล้วก็อ่าทำการเทรดแล้วเราก็ส่ง แคปหน้าจอส่งทางแบบฟอร์มนะครับเนาะที่ Google Form นะครับแล้วก็รอประกาศผลผู้โชคดี ยี่สิบ คนนะครับได้รับ ห้าสิบ ยู เอส ดี ที นะครับเนาะก็สามารถลุ้นไปต่อยอดต่อทุนได้ครับก็เดี๋ยวถ้าเข้ามาใน commu นะครับจะมีข่าวสารมีกิจกรรมอีกมากมายเลยครับที่เราจะได้ดึงเข้ามาใน commu ของผมนะแล้วก็ถ้ามีข่าวสารอะไรมีโปรเจกต์อะไรที่จะเข้ามา เราก็มีโอกาสที่จะรู้ข่าวสารเป็นรายแรกๆนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับเนาะสำหรับ Bybit นะครับโอเค ก็ถือว่าเป็นโอกาสอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการหารายได้หาทุนหา กำไรจากการทำของฟรีแบบนี้ได้นะครับเนาะก็ใครสนใจก็มาเข้าร่วมได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ